จักรวาล เป็นการพูดถึงหัวข้อที่กว้างขวางและซับซ้อนในด้านของฟิสิกส์ดาราศาสตร์และปรัชญาจักรวาลหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ตั้งแต่ดาวฤกษ์ดาวเคราะห์กาแล็กซีและอื่นๆ ไปจนถึงงอพลังงานที่สุดเล็กและสุดใหญ่ที่อยู่ในเนื้อหาของมันตามทฤษฎีบิ๊กแบง จักรวาลเริ่มต้นจากสถานะที่มีความหนาแน่นและร้อนแรงอย่างไม่มีขอบเขตเมื่อประมาณ สิบสามจุดแปด พันล้านปีที่แล้ว และได้ขยายตัวออกมาจนถึงปัจจุบันจักรวาลเป็นที่อยู่อาศัยของทุกสิ่งทุกอย่างรวมถึงเรามนุษย์ดวงดาวกาแล็กซีและทุกสรรพสิ่งที่เราสามารถสังเกตเห็นและไม่สามารถ สังเกตเห็นได้ ถ้าจะพูดถึง นิสัย ของจักรวาลอาจหมายถึงกฎทางฟิสิกส์ที่ควบคุมการทำงานของมันรวมถึงกฎของแรงโน้มถ่วงกฎการเคลื่อนที่และกฎของทฤษฎีควอนตัมซึ่งทั้งหมดนี้กำหนดพฤติกรรมของสสารและพลังงานในจักรวาลแน่นอนว่า การกิน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลในทางตรงแต่จักรวาลมีกระบวนการที่คล้ายคลึงกับการแลกเปลี่ยนพลังงานตัวอย่างเช่นดาวฤกษ์ใช้พลังงานนิวเคลียร์ภายในเพื่อเผาผลาญเชื้อเพลิงนิวเคลียร์และปล่อยพลังงานออกมาอายุของจักรวาล ตามการวัดและการคำนวณล่าสุด จักรวาลมีอายุประมาณ สิบสามจุดแปด พันล้านปีตั้งแต่การระเบิด บิ๊กแบง ขนานรูปร่างของจักรวาล รูปร่างของจักรวาลยังเป็นหัวข้อของการวิจัยแต่จักรวาลดูเหมือนจะเป็นแบบเรียบและไม่มีขอบเขตในทางทฤษฎี แต่ลักษณะที่แท้จริงของมันยังคงเป็นเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาอยู่โดยสรุป จักรวาลเป็นคอลเลกชันอันยิ่งใหญ่ของทุกสิ่งที่มีอยู่ ตั้งแต่สิ่งที่เล็กที่สุดไปจนถึงกาแล็กซีที่ใหญ่โต ทั้งหมดถูกควบคุมด้วยกฎทางฟิสิกส์ที่แม่นยำ